สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย เปิดไพ่ส่วนตัวรอบนี้ 16 17 18 3 วันที่จองรับจองคิว add ไลน์ทักแชทเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ วันนี้ตอนนี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกคนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นพลังแห่ง passion พลังแห่ง เขาเรียกว่าชัยชนะนะคะ ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นใครบางคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ จะทำให้คุณภาคภูมิใจนะคะ ในตัวตนของคุณและในตัวตนของเขา เพราะว่าใบแรกเลยในเรื่องของ Six of Wands นะคะชัยชนะความสำเร็จหรือการ offer support ของใครบางคนที่จะเข้ามาหาคุณ มาดูว่าบอกได้เลยค่ะ ใบแรกก็คือ Six of Wands เลยนะ มาดูว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น พลังงานของคนโสดทุกท่านเลยนะ The Empress นี่ไงนะคะ เพราะว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ฟู ความรักที่ คุณเป็นเจ้าหญิง คุณเป็นเจ้าชาย นะ สิ่งที่ไพ่ต้องการจะสื่อกับคุณในเวลานี้ตอนนี้สัญญาณของใครบางคนที่เป็น Divine Masculine Divine Feminine ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าประสบความสำเร็จในความรักเข้ามาพิชิตหัวใจของคุณ คุณกำลังได้เฉลิมฉลองการเติบโตความรักของใครบางคนที่กำลังจะกลับเข้ามาหรือว่าทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เกิดขึ้นจริง แต่งงานมีลูกนะคะด้วยกันเป็นคู่ชีวิตกันจริงๆ สวยงามมากเขาคนนี้มาพร้อมกับ การดูแล support คุณทั้งชีวิตเลย สวยงามมากๆค่ะ มาดูว่า ความรักอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคนโสดทุกๆท่านเลยนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคนโสดในเร็วๆนี้ พลังงานความรักความสัมพันธ์ ยืนยันอีกครั้ง นี่คือตัวตนของคุณ The Empress นี่คือ Ace of Pentacles Queen of Wands Seven of Pentacles แล้วก็ The Lovers เกิดขึ้น โอ้โห ว้าว แล้วก็ว้าวว้าวนะคะ ตาลุกวาวเลยทีเดียว เพราะว่าอะไร นี่คือสัญญาณของคุณ คุณมีเสน่ห์มาก คุณดึงดูดมาก คุณ smart คุณเก่ง คุณมีความสามารถ คุณเซ็กซี่ คุณรู้ไหมว่าคุณเซ็กซี่น่าค้นหา น่าหลงไหล น่าทะนุถนอม ดึงดูดมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายคุณก็ต้องเป็นเหมือนกับ Six of Wands เมื่อสักครู่ มีพลัง มีความเป็นผู้นำนะคะ คุณผู้ชายที่เข้ามารับชม เพราะฉะนั้นนี่คือสัญญาณของความเป็นผู้นำ สัญญาณความสำเร็จ สัญญาณของไฟ smart แรงดึงดูดของความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังจะเจอใครบางคนที่ทำให้ความรักของคุณเติบโต นี่ค่ะ เติบโตสู่ในทิศทางของ The Lovers คู่รักคนรักที่เป็น Soul Connection จริงๆ คุณจะมีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์ คุณจะมีความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าเติบโตและเบิกบานไปด้วยกัน เพราะว่าสัญญาณของ Earth Sign ของความรักที่รอคอยการได้เป็นการพัฒนาการเรียนรู้เติบโตด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทางความคิดความรู้สึก หรือว่า งานและก็เงินที่สร้างเนื้อสร้างตัวเป็นคู่ชีวิตกัน แล้วก็เป็นเหมือนหลายๆสิ่งหลายอย่างด้วยกัน ทั้งในเรื่องของ sexual ที่เกิดขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นคู่รักความรักของคุณ ที่กำลังจะเข้ามาแล้วเป็นความรักครั้งใหม่ เป็นความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่สอดคล้องกัน เป็นเหมือนพรหมลิขิตแรงดึงดูดที่คาดไม่ถึง ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ มันมีแรงดึงดูดบางสิ่งบางอย่าง แต่คุณจะต้องควบคุมใจตัวเองให้ใจเย็นๆ ค่อยๆบ่มเพาะอารมณ์ความรู้สึก แล้วคุณจะได้ตัดสินใจว่าใครคือคนที่ใช่ คือความรักของคุณ คือรักแท้ของคุณ คือคู่แท้ของคุณ เพราะความรักของคุณมาพร้อมกับการดูแล take care คุณไปทั้งชีวิต เขาจะมีพื้นที่ให้กับคุณ เขาจะทำให้คุณเป็นตัวของตัวเอง เขาจะทำให้คุณภาคภูมิใจในตัวตนของคุณ นี่คือสัญญาณของความรัก และก็ความเสน่หาของคนทั้งสองคน เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคุณกำลังได้เจอหรือได้พบรักกับใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกที่พิเศษ พิเศษมาก คุณจะรู้สึกว่าเขาพูดคำว่าคุณสวย เขาพูดคำว่าคุณพิเศษ เขาพูดคำว่าคุณเก่ง คุณมีความสามารถ เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคำว่า การที่ เหมือนกับความรักความสัมพันธ์ที่มันเติบโตแบบ รดน้ำพรวนดินใส่ใจ เขาจะใส่ใจคุณ เขาจะทนุถนอมคุณ เขาจะปกป้องคุณ เขาจะเป็นฮีโร่ที่ปกป้องคุณ เขาจะเป็นฮีโร่ที่รู้สึกว่าพร้อมที่จะ action พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะแหมตกหลุมรักเสน่ห์ของคุณ เนี่ยค่ะนะคะ The Empress แล้วก็ Queen of Wands ขณะนี้ ใครบางคน จะเข้ามาตกหลุมรักคุณทั้งตัวและหัวใจ จนไม่ยอมปล่อยคุณไปไหนเลยทีเดียว และเหมือนบางอย่างนะคะ ที่เป็นพลังงานของใครบางคนที่เป็น Page of Wands ใครบางคนที่รอคอย เปิดหัวใจ Two of Cups ใครบางคนที่กำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณกำลังได้เฉลิมฉลองความรักกับใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกผูกพัน เป็นเรื่องราวของการเชื่อมโยงในด้านจิตวิญญาณของคนทั้งคู่ ใครบางคนกำลัง action คุณ commitment มั่นหมาย แต่งงานกับคุณนั่นเอง สวยงามมากๆ เพราะว่าบางท่านในที่นี้ใครบางคนจะหวนกลับมา พอรู้ใจตัวเองแล้วที่จะได้เติบโตไปด้วยกัน เป็นคู่รักคู่ชีวิตจากที่คุยๆจากที่ดูๆเหมือนบางอย่างกำลังเติบโตแล้วอะค่ะ อันนี้เรื่องจริง ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอสัญญาณสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก พลังงานธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุลม ที่เกิดขึ้น และก็ธาตุน้ำ สัญญาณของ Connection The Empress The Hierophant เกิดขึ้น The High Priestess และก็ King of Wands King of Wands ขึ้นคู่กับ Queen of Wands Nine of Cups แล้วก็ Queen of Pentacles บางท่านในที่นี้คุณรู้ว่า เขาคนนั้นคือใคร พลังงานของใครบางคนที่เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ดึงดูดและพิเศษมากๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณดึงดูดกันและกันกับใครบางคนนะ เหมือนกับพลังงาน Two of Cups บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ใครบางคนกำลังที่จะต้องการสื่อสารพูดคุยส่งข้อความหาคุณ หรือทักทายคุณการนัดเดทพบเจอ หนีไม่พ้น Two of Cups ค่ะ อย่างที่บอกว่า King and Queen of Wands เกิดขึ้น Attraction แรงดึงดูดบางสิ่งบางอย่างคนทั้งสองคนที่เป็นเปลวไฟ ที่เป็นลูกไฟ ที่เป็นเปลวไฟที่กำลังจะเกิดขึ้นเห็นไหมคะ The Sun Soul Connection หรือพลังงานของ Twin Flame แล้วก็นี่คือสัญญาณของ Nine of Pentacles คุณกำลังได้เจอใครที่สวย เซ็กซี่ ดูดี มีเสน่ห์ หรือว่าดูเท่ ดูภูมิฐาน ดูมีความเป็นผู้นำ ดูมีเสน่ห์ ดูแต่งตัวดี มีความเป็นคนที่ทันสมัย และมีไฟ มีพลัง มี passion สูง อายุไล่เลี่ยกันกับคุณ หรือว่ามากกว่าจะดูอ่อนกว่าวัย หรือว่าสมวัย เพราะบางท่านเจอคนที่อายุมากกว่า เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือว่ามี energy ของ soul connection ที่มีศีลเสมอกัน เรียกได้ว่าเป็นคู่บุญบารมีนะคะ และความรักครั้งนี้สะท้อนในเรื่องของมุมมอง เรื่องของการงานการเงินและเป้าหมายชีวิตไลฟ์สไตล์ชีวิตด้วย สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น Ace of Swords หนึ่งดาบ คุณกำลังเจอคนที่ใช่ คุณกำลังเจอใครที่คุณอธิษฐานถึง คุณกำลังเจอใครที่คุณรู้สึกถึง รู้สึกรอคอย คำว่าเนิ่นนานแสนนานของใครบางคน คุณและเขาจะได้กลับมาเจอกัน นี่ค่ะ คุณและเขาจะได้กลับมาเจอกัน มันเหมือน timing บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว อะไรบางสิ่งสำหรับบางท่านในที่นี้อะไรที่ไม่เข้าใจจะเริ่มเข้าใจกัน จะมีการกลับมาเข้าใจกัน พัฒนาความสัมพันธ์กัน และหลาย ๆ ท่านโสดมาก ๆ เลย คุณกำลังเจอความรักที่เป็นคุณค่าคู่ควรของกันและกัน เป็นหุ้นส่วนชีวิตคู่แท้ที่สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน เป็น partner ของคุณ เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขที่จะเกิดขึ้นกับหลาย ๆ ท่านด้วย เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เป็นความรักที่เติบโตในด้านจิตวิญญาณด้วยกันด้วย สวยงามมาก ๆ เลย บางท่านได้ดีลกับคนที่เป็นพลังงานธาตุไฟ ไฟดิน ไฟน้ำ ลมกับไฟ หรือว่าไฟกับลม น้ำกับลม น้ำกับน้ำ น้ำกับไฟ สวยงามมาก นี่คือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกนะคะ Two of Cups สัญญาณความรักความคิดถึงของใครบางคนกำลังจะมาหาคุณ ขอพลังงานของไพ่สำหรับนี้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น Party having fun with friends นะคะ Emotional block Abundance Possession Positive mindset คุณรู้ไหมความรักของคุณส่งสะท้อนส่งผลในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ความสุข อะไรบางอย่างที่มันเหมือนกับว่า หยุด ในเรื่องราวของ การมันมีบางสิ่งที่เหมือนหยุดสะดุด control อารมณ์ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างไว้ ใครที่กำลังคุยกับใครควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเองไว้นะคะ ค่อยๆเปิด ค่อยๆทำให้ความรักความสัมพันธ์เติบโต อย่างที่บอกว่าอย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่าย ความรักความสัมพันธ์คือการบ่มเพาะความรู้สึกเติบโตไปด้วยกันสู่ความ abundance ความสุข สะท้อนเรื่องของการเงินการงานความคิด คู่รักของคุณและคุณมีความเหมือนกัน ขยันทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน หรือว่าเป็นผู้นำมีไฟมีพลัง แล้วก็สามารถควบคุม control ตัวเองได้ดี นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิด คุณกำลังได้เจอเขา หรือเธอคนนั้นความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏอะไรที่มันเหมือนกับว่า passion blowing kiss นะคะ unconditional love ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขอย่างที่บอกไป ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏนะคะ นั่นหมายถึงว่าใครบางคนจะเป็นความจริงของความรักความสัมพันธ์ ความจริงกำลังจะเกิดขึ้น การเคลียร์การตัดสินใจ หรืออะไรบางอย่างที่เป็นในเรื่องราวของการหยุดในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความกลัวบางสิ่ง หรือว่า บางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย เมื่อคุณเปิดทางเปิดใจคุณกำลังได้เจอความรักที่ดีกว่า เปิดทางและเปิดใจ อะไรที่คุณรู้สึกว่ากลัวมีความกังวล ความรักความสัมพันธ์ ความรักครั้งใหม่ที่คุณจะไม่ได้เจอ การตื่นรู้ คลิก spark บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น สวยงามมากๆ อารมณ์ที่ถูกบล็อกไว้จะปลดปล่อยไปสู่ความโรแมนติกของความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น waiting รอคุณอยู่ ว้าว connection สวยงามมากๆ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างที่บอกนะคะ step ต่อไปในความรักบางท่านกำลังได้เข้าไปสู่การวางแผนครอบครัวมั่นหมายซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ความรักของคุณเป็นอะไรบางอย่างที่ออกมาจาก inner จริงๆ soul connection ของความรักความสัมพันธ์กำลังจะเกิดขึ้น เปิดทางและเปิดใจ คุณกำลังได้เจอเนื้อคู่ของคุณที่พาคุณไปสู่การแต่งงานนั่นเองค่ะ สวยงามมากๆเลยทุกคนวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ